สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสธ.ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วันนี้เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสธ.ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โดยมีนายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล บุคลากรโรงพยาบาล และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ อาคารนี้จัดสร้างโดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อปี 2553 มีความสูง 18 ชั้น เริ่มเปิดให้บริการในปี 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 25 เมษายน 2558 เพื่อเป็นศูนย์การแพทย์ต้นแบบในการดูแลผู้สูงวัยแบบบูรณาการครบวงจร ป้องกันแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพให้ผู้สูงวัย รวมถึงฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย จิตใจ และเป็นแหล่งให้ความรู้แก่ผู้สูงวัย และผู้ดูแลอย่างเหมาะสม เป็นต้นแบบในการพัฒนาแนวทางดูแลผู้สูงวัยอย่างยั่งยืนในสังคมเมืองใหญ่ ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานชื่อว่าอาคารสธ.ภายใต้โครงการกองทุนสธ.เพื่อผู้สูงวัย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สายลมแห่งพระกรุณา ประกอบด้วยนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติเจ้าฟ้าสลาตัน พระนามลำลองที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพระราชกรณียกิจที่ทรงมีต่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เปรียบดังสายลมแห่งพระกรุณาที่พัดพานำความเจริญก้าวหน้า ความผาสุกร่มเย็นสู่โรงพยาบาลมาเป็นระยะเวลากว่า 48 ปี นิทรรศการ 8 คลินิก การรักษาดูแลผู้ป่วยสูงวัย ซึ่งโรงพยาบาลเล็งเห็นถึงความสำคัญของการก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาของประเทศไทย จึงได้พัฒนาศาสตร์ทางการแพทย์และสาธารณสุข เพื่อดูแลผู้สูงวัยอย่างครอบคลุมในทุกด้านมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ คลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี คลินิกวัยทอง คลินิกทันตกรรมผู้สูงอายุ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรคพาร์กินสัน และกลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ ศูนย์ประสาทศาสตร์ ศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม ศูนย์ฝึกสมอง และศูนย์ฝึกอบรม และดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง และนิทรรศการโครงการเฉลิมพระเกียรติในโอกาสเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 7 โครงการประกอบด้วย โครงการตรวจคัดกรองสุขภาพตาผู้สูงอายุ โครงการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุก โสตศอนาสิกในผู้สูงอายุ โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคติดเชื้อนิวโมคอคคัสโดยวัคซีน PVC 20 แก่ผู้สูงวัย โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคไข้หวัดใหญ่แก่ผู้สูงวัย โครงการคัดกรองภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยในผู้สูงวัย โครงการออกกำลังเพื่อป้องกันภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย และโครงการยิมอัจฉริยะเพื่อสุขภาวะกล้ามเนื้อในผู้สูงวัย โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมศูนย์ออกกำลังกายอัจฉริยะผู้สูงวัย และศูนย์ออกกำลังกายผู้สูงวัย เพื่อการรักษาและฟื้นฟูด้วยกีฬา ที่ฝึกการทรงตัว สร้างสมดุล ป้องกันการหกล้ม การออกกำลังกายเฉพาะทาง เพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและหัวใจ กระตุ้นสมอง พัฒนาอารมณ์ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศูนย์ดูแลภาวะผู้ป่วยสมองเสื่อม ทรงฟังการดำเนินงาน และทอดพระเนตร การขับร้องเพลงประสานเสียง เธอคือสายลม โดยคณะแพทย์ พยาบาล และบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการประกอบอาหารโภชนาการ ข้าวธัญพืชยำหมูย่าง และส้มตำเขย่า เพื่อเสริมสร้างทักษะการจดจำง่ายๆ ด้วยสีสันอาหารแก่ผู้ป่วย ลดความเบื่ออาหาร และให้ผู้ป่วยได้ทานอาหารที่มีคุณประโยชน์และโภชนาการครบถ้วน ทั้งได้ทอดพระเนตรผลงานของผู้ป่วย ซึ่งเป็นกิจกรรมต่างๆ ทั้งการประกอบอาหาร ดนตรีบำบัด ศิลปะบำบัด ล้วนเป็นหนึ่งในขั้นตอนการรักษาผู้ป่วยโดยไม่ใช้ยา แต่มุ่งเป้าไปที่ผู้ป่วยและผู้ดูแลแทน โดยให้ร่วมกันทำกิจกรรมบำบัดเพื่อกระตุ้นสมอง สร้างการรู้คิด ปรับลดปัญหาพฤติกรรม ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ได้ด้วยตนเอง